วาดอย่างที่เห็น
อันเนี้ยอาจารย์เขาเสริมจมูกให้พี่ อันเนี้ยไม่ใช่แล้ว
จมูกด้านข้างอ่ะพี่มีแต่มองเนี่ยเห็นไหมมันประแมบเออ
ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ
นอกเหนือจากการขอบคุณมูลนิธิเด็กโรคหัวใจแล้วเนี่ย ต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแคมป์คลองโยงค่ะ
มิวดา around the world
คุณคือดวงจันทร์ ฉันสิคนบ้า หลง รักจันทร์ หลงรักคุณเป็นบ้า คุณคือดวงจันทร์ฉันสิคนบ้า
พี่มิวคะ
จ๋า
สรุปพี่แดดเนี่ยเขาจะมาไหมคะ
โอ้ยไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าตอนเนี้ยพี่มีหนูใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญหนูก็โอเคสำหรับพี่อะนะแล้วก็มีมันก็ได้ไม่มีมันก็ได้นะครับเพราะว่าไอเนี้ยนิสัยมันสันดานมันก็สายก็ช้าไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ก็คือไม่มาถาวรเลยใช่ไหมคะ
ฮะ
ไม่มาถาวรแล้ว
ไม่ติดไง
อ๋อโอเค
ไม่ติดอืมติดเอ้ย
ติดติดติด เอ้ย เนี่ยกูติดกล้องอยู่เนี่ยมึงโอ้โหระยะเผาขนเลยเหรอเนี่ย
อ้าว อุ้ยกูขอโทษ
นี่ใครเนี่ย
อันนี้ละครไง
นี่ใคร
อันนี้น้อง
อันนี้น้องเหรอ
ใช่น้อง
ค่ะ
น้องกูเอง
พี่ออมครับพี่ออมสินนะ
น้องกูเอง
พี่เอา
อันนี้น้องพลอย
น้องพลอย
ที่มาเป็นหนึ่งในส่วนเอ่อใน
อ่ะอยู่นี้
ที่มาเป็นที่มาเป็นพี่รอบที่แล้ว
ส่วนหนึ่งของมิว แล้วไหนหนวดอยู่ไหนเนี่ย
เขาไม่มีวันนี้เอาออก
เอางี้อ่ะเอางี้เดี๋ยวพี่ให้หนวดไป
เอาออกไปแล้ว
คืออะไรไม่ใช่
หนวดมึงเหม็นไง
อะไรนะไม่ตรงนี้นี่หนวด
เออหนวดมึงเหรอมันไม่ดกอะดิมาหนวดพี่ด้วย
อย่ามุ่งสิเราอย่าเออน้องน้องนุ่ง
เราก็เข้าใจอะไรยากไง
แล้วถ้าน้องไม่นุ่งอ่ะ
น้องไม่นุ่งก็เสียบแม่งเลย
ก็ เออโอ
เรามา
มาแล้ว
เค
ยืนทำอะไรตรงนี้คะทุกคน
โอเคเดี๋ยวไปลุยดีกว่าว่าในงานมีอะไรบ้าง่
ใช
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้าน Love My Car นั่นเองค่ะทุกคนก็จะเป็นไหมพรมถักแบบนี้เลยเป็นหมวกหมวกน่ารักเลยค่ะทุกคน
เฮ้ยคุณรู้ได้ยังไง่อ่ะ
นี ก็หนูอ่านอยู่นี่ค่ะพี่
นี่กูถืออยู่เนี่ยไอ้เวนสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่ อ๋องานคราฟต์แสดงว่าพูดเพราะ
อะไรของมึงวะ แล้วก็เขาจำหน่ายนะ มีอุปกรณ์โครเชต์จำหน่ายด้วยนะ
อุปกรณ์ทุกชนิดอะค่ะ
อ่า
ซื้ออุปกรณ์สอนฟรี
ครับ หรือว่าถ้าไม่อยากถัก เรามีหมวกสวยๆจำหน่ายด้วยนี่
เป็น
สวยป่ะ
ศิลปินนะคะ
อันนี้แบบเอาไปให้ผู้ใหญ่ได้นะ ได้ก็สามารถ search กันได้
ครับ
นะครับ
เริ่มไปครับ
มาอุดหนุนกันได้นะครับ
เขาเป็นนักศึกษานี่เป็นศิลปินกันไปหมดแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ มีพวกเราเนี่ยแหละทวงความเจริญกันอยู่
อย่าเรามึง
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
พระพิฆเนศหล่อปูน
อ๋อหล่อปูน อันนี้พี่ทำมานานหรือยังอะคะ
ไม่ใช่งานผมเพื่อนผมบอก
อ๋อ
นักร้องหล่อก็เลยไปแล้ว
นักหล่อ คนนี้ไม่หล่อ
นักร้อง
คนนี้ก็หล่อ
เขาบอกว่านักร้องหล่อก็เลยไปดูนักร้อง
อ้าว
อ๋อหนีไปดูนักร้องซะแล้ว
ก็เลยทิ้งให้เราที่อยากดูนักร้องต้องมานั่งตรงนี้
ผมโดนทิ้งเขาไปดูนักร้อง
ใช่
ตายแล้ว
เออ
ไปไหนๆก็ไปดูนักร้องเดี๋ยวพี่เฝ้าให้ไหม
หมดนะนะครับผมก็เป็นงานศิลปะที่มาอุดหนุนกันได้
จากมหาลัยไหนครับ
บัณฑิตพัฒนศิลป์ครับ
บัณฑิตพัฒนศิลป์
ไม่ไกลไม่ไกลยังไงฝากผลงานน้องไว้ด้วยแล้วกัน
ได้ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นนักศึกษาป่ะครับ
นักศึกษา
นักศึกษา
โอ้ดูหน้าเขาละอ่อนอย่างนี้เขาทำงานที่ไหนเขานักศึกษาอยู่
ไม่แน่ อายุจริงอาจจะแก่กับพ่อ
ไม่ใช่
คือมาโชว์วาดรูปเหมือน
ใช่ครับ เป็น drawing วาดรูปเหมือน
คิดตังค์ไหม
คิด
แล้วแล้วแต่จะให้
แล้วแต่จะให้ไง
ไม่ได้ บังคับ
กดสมาธิ
พี่มิวแอดมินบอกว่าเหมือนพี่มิวเขาจะซุดยังไงก็ไม่รู้
ผู้ปวดขา
พี่มิว พี่มิว เรา กำลังลง layer สี ไล่มิติอยู่นะคะ เหมือนนะทุกคน โซนอะไร
วาดภาพศิลปะตาม character นะครับผม
ตอนนี้เขาอยากเป็นนายแบบท่านหนึ่งกันอยู่นั่นก็ดาราท่านหนึ่งนี่ก็นายแบบท่านหนึ่งพี่ว่าแค่หมวกกับแว่นก็เหมือนแล้วค่ะพี่ แล้วก็มีหนวดให้พี่เขาหน่อย
มันชักจะต่อปากต่อคำใหญ่แล้วนะ
ก็จริงๆนะพี่ในขนาดหลอกว่า
เฮ้ยตัวจริงจริง
โอเคโอเคโอเคไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พี่ด่าไม่ใช่เลยทุกคน
นี่หล่อไป
ทุกคนไม่ใช่แล้ว ไม่
เวลามุม
อันเนี้ยอาจารย์เขาเสริมจมูกให้พี่อันเนี้ยไม่ใช่แล้ว แค่จมูกก็ไม่ใช่แล้วเห็นไหมอันนี้
จมูกด้านข้างอ่ะพี่มีแต่มองเนี่ยเห็นไหมมันประแม
จับได้เลยใช่ไหมคะประมูลค่ะประมูล
นี่เดี๋ยวอีกหน่อยจะดังไงก็เขาวาดให้เป็นรางวัลไว้ก่อนขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เนี่ยพี่มิวเขากำลังเป็นดาราท่านหนึ่งอยู่เหมือนกัน
เอ้าคือเห็นพี่วาดหล่อเลยอยากวาดบ้าง
อ๋อเขาอยากหล่อบ้าง
โอ้ยอย่างพี่มิวนะเมื่อกี้พี่อาจจะวาดประมาณสักสิบนาทีอย่างพี่มิว
เกียร์ที
สองนาทีก็เสร็จแล้ว
ทำไมสองนาทีคะ
เอากระดาษวางใช่ป่ะ
อ่า
เอาตีนจุ่มมือป้าแปะวาดใส่แว่นหน่อยเป็นพี่มิวแล้ว มองหน้าน้องอย่าไปมองนมกันนะรู้ป่ะ
เขาบอกให้มองคิ้วเขาบอกให้มองคิ้ว
ใจกูแบบสั่นเวลามองหน้าน้อง
เขาพี่ผัวแล้วพี่
ไม่ได้ยุ่งกับผัว
พี่อ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเซรามิกนะครับผม
อ๋อเซรามิก
ใช่ถ้าเซรามิกจะ mix เสียงได้อะไรวะเนี่ย
พี่มิวเนี่ยนอกจากเขาเป็นพิธีกรรายการมิวดา Around the World แล้วเนี่ยเขายังมารับ
เออ
job เอ็ม ซี ที่เวที Main Stage ด้วยนะคะ
ก็จริงๆมารับงานแล้วก็เอาพวกเรามาเออเอาคุ้มเลยไง
รับหลาย job ก็เอาคุ้มเลยไง เออ
ชูสองนิ้วหน่อยเออชูสองนิ้วหน่อยลูกชูสองนิ้วเออ
Oh, oh, Omito for the beat. Oh, oh, Omito for the beat. Oh, oh, Omito for the beat.
จังหวัดที่มีแต่นักเรียนเด็ก
ทำไมอ่ะ
นครปฐม
เออโอเคนะครับ
อย่าจับตูดนะพี่นะเขามาจับ
อย่าจับตูดไม่ไม่ใช่ตูด
เมื่อกี้เงียบเลยจับตูดไม่พอดีเงียบเลย
มาถึงแม่งเล่นซะนะครับ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้พี่แม็กซ์ด้วยครับขอบคุณท่านเหรียญยิกนะครับ
วันนี้นะครับ มิ้วดะ Around the World นะครับต้องขอขอบคุณแคมป์คลองโยงนะครับที่ชวนพวกเราทั้งสามคนนะครับมา ดื่มด่ำกับบรรยากาศคอนเสิร์ตดีๆอย่างนี้แล้วก็มาชวนกินอาหารอร่อยทั้งจุกทั้งอิ่มเลยครับงานนี้
มันชิลมาก
ค่ะยังไงนะคะในครั้งต่อๆไปเนี่ยก็ฝากกิจกรรมของแคมป์คลองยงด้วยนะคะติดตามได้ในเพจ Facebook ค่ะแคมป์คลองยงได้เลยนะคะทุกคน
และพวกเรานะครับก็อยากจะบอกว่า ว่างเสมอใครจะจ้างนะครับคิวว่างจ้างได้นะจ๊ะอยากให้พวกเราไปไหนไปทำบุญไปไหว้พระไปเที่ยวด้วยไปมั่วบ้านงานได้หมด
ได้หมด
ค่ะยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกการแชร์ของทุกคนเนี่ยมีส่วนช่วยในการสนับสนุนพวกเราทั้งสามคนนะคะ
อ่ามากด subscribe กันเยอะๆ
ทวนนิดนึงช่อง
What's Bear Love
นะครับผม
เขียนขายก่อน
อ่าให้มันไปดูก่อนแล้วก็อย่าลืมนะครับผมติดตามกันได้นะครับยังขาดสปอนเซอร์อยู่ใช่ไหมน้องพลอย
ใช่ค่ะสปอนเซอร์เข้าได้นะคะอยากให้ไปไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะพวกเราเนี่ยสามารถไปได้ทุกงานเลย
ไปดูคอนเสิร์ต
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวยังไม่ได้ปิดรายการ
เดี๋ยว แม่งถีบหลุยกูแม่งถีบหลุยกู
ไม่โดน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 
มึงถีบหลุยกู
ก่อนก่อนแล้วก่อนแล้วไปดูคอนเสิร์ตไปเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยไอ้มิวมิวด่า
ในรายการมิวด่าอะไรนะ
ไปโอ้โหเฮ้ย
ลอยไป ลอยหายในจักรวาล ไม่นาน ดวงดาว เธอคือภาพฝันในจักรว ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ งดงามไป หมด